ให้พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกของ BenzGarfield ด้วยนะครับแล้วก็เราเคยร่วมงานกับ
ครับผม
DrAlly แล้วหนึ่งครั้งนะครับก็รู้สึกว่า
ครับ
มันเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกันนะครับ
เอาจริงครั้งแรกคือสนุกมากนะครับแล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่ใช่
enjoy สุดๆจนแบบว่าเราต้องขอพี่หมอแล้วก็
พี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กเลยว่า
แน่
ขอเหอะรอบหน้าถ้ามาร่วมงานขอเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> ก็เลยแบบว่าได้
ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนแล้วกัน
ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนก็เลยแบบว่าได้มายืนตรงนี้วันนี้เลยฮะ
ครับ
วันที่เขาติดต่อมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เอาจริงนะ
อุ้ย สมความปรารถนา
อึ้ง <laughs> อึ้งเลยฮะ
<laughs> สมความปรารถนาแล้วก็อึ้งด้วยแล้วก็ดีใจครับที่มองเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆในตัวเราแล้วก็มันเข้ากับแบรนด์พอดีอย่างผมเนี่ยเป็น
ครับผม
DrAllySunscreenbodyLotion กลิ่น B Fresh เนี่ยก็ชื่อก็เข้ากับผมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับ
B ย่อมาจาก B Benz นะครับ Fresh ก็คือสดชื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนึกถึง
ครับ
BenZalert ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะเป็นกลิ่นประมาณไหนของเบนที่บอกว่า
กลิ่นของผมอ่ะก็มีความสดชื่นมีกลิ่นดอกไม้ปนๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะได้ความเขาเรียกว่ากลิ่นที่มันค่อนข้างที่จะ fresh อยู่สม่ำเสมอในตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างของกาฟิวอะ
ครับผมของผม
เราวิเคราะห์มาว่าเป็นแป้งเด็ก
เป็นแป้งเด็กครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าหอมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทาแล้วมาดมใกล้ๆไหม
อืม อ่า
บ้าน่าเกลียดได้เหรอ
อ๋
ไหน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 
ไม่งั้นทาแล้วผัด
อ
ไม่เชื่อหรอ
กันดม
อ่
ไม่ผัดกันดมว่า
กว่าหอมจริงหรือเปล่า
วิเคราะห์ว่ามันจริงหรือเปล่าเหมือนกลิ่นคุ้นเคยไหม
อ่าอ่า
อ้าว
<laughs> กลิ่นแมวเด็ก
กลิ่นเบลเด็กเป็นยังไงนะ
อ่า
อ๋อบีบจริงจังมากเยอะเชียร์
<laughs> นิดหน่อย
อ่า อ่าอ่า
อ่า อ่ะหอมไหมฮะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละหอม
พี่ไม่ติดนะอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ติดนะ
นี่ไม่เด็ดเหรอหอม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 
หอมเหมือนแป้งเด็กเลย
เอาวิเคราะห์ไปยังไงบ้างมันเป็นกลิ่นคุ้นเคยไหมเบนที่เราเคยดมมา
เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย คุ้นเคย แต่ว่าไม่ค่อยได้ดมบ่อยหรอก
อ่า
อ๋อ
มาถือโอกาสดมที่นี่แล้วกัน
อ่า
เออ
เอาจริงก็เป็นกลิ่นแป้งเด็กที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยในสมัยเด็กๆที่แบบเคยทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่า อ่า
แต่พอทาไปแล้วเนี่ยก็เหมือนย้อนวันวาน
อ่า
อ่า
อีกครั้งครับอืม
ใช่ครับ
อ่าแต่เบนทาบ้างอ่ะ
อุ้ย นี่ทาปุ๊บนี่สดชื่นเลยนะ
หูยหอมมากเลย
ยัง <laughs> อ่าอ่าอ่า
โอเค
ลอง
ครับ อืม หอมครับใช้ได้เลยสดชื่น
สดชื่นไหม กลิ่นสดชื่นเป็นไง
สดชื่น
หอมยังไงหอมยังไงมันหอมยังไง
มันหอมอย่างเงี้ยฮะ
บ้า
จริงๆพอดมแล้วมันเป็น
บ้าแล้ว
เบนยังไง
อะไรครับ
ดมแล้วมันเป็นเบนยังไง
เขินละ
ก็ดมแล้วมันเป็นเบนซ์นะครับก็คือจะมีความ fresh อยู่แล้ว
ครับ
ชื่อก็ตรงตัว BenZalert นะครับก็จะ alert มีความ
ครับ
fresh อยู่ตลอดเวลาครับพอดมไปก็รู้สึกว่าอยู่ได้ทั้งวันครับ
อืม อืม
คิดว่ากันแดดมันมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
โอ้ยเหมาะกับงานเราทั้งสองมากคือถ่ายละครก็ต้องทาเข้าก่อนเข้ากองนิดนึงแล้วก็ไปออกอีเวนต์ก็ทาก่อนแต่งหน้า
โอ้ย เรา ครับผม ครับผม ครับ ครับแล้ว
เพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่มันต้องอยู่คู่เรากับเราอยู่แล้ว
เอาจริงทุกวันนี้ก็ใช้อยู่เพราะว่าเราไปออก
ใช่ครับ
Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านเนี่ยเราก็ทา
อ่า อ่า
ตลอดเพราะว่าเราต้องเจอแดดตลอดไงครับ
ใช่ครับ
อืมอ่ะให้ฝากคนสนใจจะได้ติดตามซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ฝาก DrAllySunScreenbodyLotion ทั้ง 2 กลิ่นด้วยนะครับกลิ่น Be Fresh แล้วก็
ครับผม กิน Baby Snow ครับ
นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ
ครับผม
Line Official ครับแล้วก็ แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม
ทางออนไลน์นะครับ
Shopee
Shopee
อืม
Lazada นะครับเดี๋ยวจะมี
ครับ
TikTok ด้วย
ครับ
นะครับฝากด้วยนะครับทั้ง 2 กลิ่นรับรองว่าคุณใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอบคุณ
ครับ
อ่ะอย่างกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างเตรียมความพร้อมแค่ไหน
ครับ วันนี้เหรอเตรียมพร้อมเตรียมเพลงมาร้องให้กับทุกคนได้ enjoy กันด้วยแล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเราก็รอลุ้นว่าจะมีอะไรด้วย
เอาจริงเซอร์ไพรส์เราก็ยังไม่รู้
ใช่เราก็ยังไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะครับเราก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นมากๆเช่นกันครับ
นะฮะ ครับผม ครับผมก็มาแจกความสุขให้กับแฟนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ครับ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างรายการ on ไป2 EP แล้วเมื่อวาน EP ที่สอง
รายการเหรอ2 EP ก็ตอนนี้ ยังเริ่มไต่ระดับไปอยู่ Boy Genie Outing ฟินนอกบ้านของเรานะครับกำลังเข้มข้นเลย
อืม
ครับ
นะครับ2 EP แรกไป พัทยาไหม
ใช่
ใช่ไปพัทยาชลบุรี
ชลบุรี ไปชลบุรีก็รู้สึกว่าเป็น2 EP ที่ เขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยว
ไปเอามีมไม่ใช่ไปเที่ยวไปเอามีมไปเอามีมครับ
ไปเอามีมแต่ผมเชื่อว่า EP ต่อๆไปเนี่ยมันยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ
เละกว่าเดิมพี่
อืม
ความสนุกยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้น
เอาจริงๆนะแรกๆอ่ะเรายังเกรงอยู่เพราะมันเป็น
ใช่ใช่
EP 1 EP 2 เรายังแบบงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมาถ่ายอะไรยังไงแต่พอหลังๆอ่ะเราจะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ ใช่ จับทางได้ละ
จับทางได้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไงมันก็จะมีความแบบ
ว่าเป็นยังไง ใช่
enjoy มากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากขึ้นครับ
ถูกต้องครับ
มันต่างจากครั้งที่แล้วมาครั้งที่แล้วก็เคยมีรายการแบบนี้มัน
ต่างครับ
มูดมันต่างแค่ไหน
production ก็ต่างแหละครับจังหวะที่จะ movement ไปในสถานที่ต่างๆมันจะมีกล้องตามตลอดอย่างเงี้ยอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
กล้องมันไม่ค่อยเยอะเท่าซีซั่นนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
production ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีทีมงานที่ค่อยๆบิวเราค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆจับทางพวกเราอะ
อืมอืม
อืม
ว่าแต่ละคนมีทิศทางแนวทางไหนบ้างที่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากในกอง
อืม
เอาจริงก็ต่างตรงที่แบบว่า ซีซั่นหนึ่งอ่ะเราแบบว่าใหม่เรา
อืม
อ่ะ
ยังไม่รู้จักกันดีพอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่ามันกลำมันเกรงอยู่ก้ำกึ่งเกรงอยู่อะไรเงี้ย
ก้ำกึ่ง ใช่ว่าจะเล่นดีไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเล่นดีไหมวะแบบเกรงใจไปเกรงใจกันมาอะไรเงี้ยแต่พอ
ใช่
EP ซีซั่น2อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่มีใครเกรงใจใครแล้วครับ
ใช่
อืม
อันนี้เล่นกันหมดใส่
เล่นกัน
แต่พอซีซั่นสองมันเหมือนแบบว่าต้องเอาชีวิตรอดนะหมายถึงว่าไม่สนใจใครไปฉันต้องรอดก่อน
ไม่มีพี่น้องเลย
โอ้ไม่สนใจครับแบบแจกเอาคะแนนกันอย่างเดียวครับหวังว่าจะเป็นผู้ชนะกันอย่างเดียวเลย
ไม่สน ใช่ คะแนน MVP ก็แจกแบบกระหน่ำ
อืม
spoil เลยบางทีเนี่ยคะแนน MVP เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างแต่สุดท้ายพี่เอสพี่ชอต
ครับ
เออ
เปลี่ยนเอาหน้างานอย่างนี้ก็มี
เราไม่เถียงอ่ะ
เถียงแล้ว
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนสองคนนี้ใช่ครับ
อย่างแล้วไม่ได้
เออจริงๆอายุมันมีผลไหม
ครับผม
อายุเหรอ
มันมีผลมาเพราะแต่ละคนเพราะว่าอันแรกก็คือเล่นเรือกล้วยที่สองต้องขึ้นบันได
ครับ
แล้วแต่ละคนก็คือสภาพ
สภาพสภาพ
สภาพคือแบบ
เดี๋ยวอยู่นะคิวหนึ่งถ่าย2เทปอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
อันแรกไป outdoor ก่อนเราเล่นอะไรอะ
อ่า
อะไร
สักอย่างหนึ่งอะที่โผล่อย่างน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไออะไรนะ flyboard ครับ flyboard
อ่า
สักอย่างหนึ่งแล้วก็โอ้โห แรกเล่นทะเลอันที่สองเดินขึ้นเขาไปชมแลนด์มาร์คของเขาพัทยาซิตี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะอ่อมนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าต้อง boost ตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็อายุก็มีผลเหมือนกันแต่ว่าก็เนื่องด้วยทีมงานค่อนข้างบิวสำคัญมาก
เออ อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนช่วยกันบิวกันยังไงบ้างเพราะว่ามันบางทีมันต้องแบ่งเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
EP 1 2เราไม่ได้อยู่ทีมด้วยกันแต่ว่าด้วยความเป็น
ไม่ได้อยู่เดียวกันแข่งกัน
Pit Babe อะผมเชื่อว่าทุกคนอยากเอาชนะกันเองอยู่แล้วด้วยความที่แบบอุ้ยแข่ง เฮ้ยมันอย่างนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเจอ
อ่า
ครับ
แน่เล่นแน่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้ทางกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ยิ่งเป็นเกมที่แข่งอะไรเนี้ยไม่มีใครยอมใครครับไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่ หนักหนักกว่าเดิม
โดยเฉพาะนี่ถ้าถามเรื่องอายุเนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆอย่างพี่นัทอย่างเงี้ยคือเวลาแข่งเนี่ยเขาเอาเป็นเอาตายนะ
อ่า ใช่ อ่า
เออเขาไม่ได้มาแบบออดแองนะ
จริงจัง เดี๋ยวรอดู EP ต่อไปสุพนัทเนี่ยเป็นตัวที่แบบโห แบบทุ่มเทเห็น
ตัว
ทุ่มเท
แบบอุ้ยไม่เอาไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่น
อ่า
ชิวๆแต่คนนี้คือสุดยอดของ
แต่พอเขาแน่นมากนะสุพนัท
แน่นแน่นจริง
พอบแน่นครับพอบ
เออ
แน่นจริง
ตรง
เหมือนเตรียมไปเองเลยอ่ะ
ใช่เต็มมาเอง
<laughs> ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนั้นคือเรียวเลยครับ
เต็มมาเองจริงใช่ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนี้ไม่มีเซต
จริงๆเบนซ์กับกาฟิลกังวลใครมากที่สุดว่าคนเนี้ยต้องแบบว่า
เรียว
คู่แข่งแน่นอน
กังวลเหรอเอาจริงไม่ค่อยกังวลครับสำหรับผม
กังวลพี่ โอ้โห
ไม่ค่อยกังวล
เก่งเก่งเก่งแหมเก่งใช่
แหม EP แรกเราก็โดนไป
เพราะว่าตอนนี้ spoil และ MVP ผมอยู่ท้ายเลย
ทำไม
<laughs> spoil เลย spoil
อ๋อไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ต้องลุ้นตอนนี้ MVP ผม
ครับ
ลุ้นบวยครับ
เอาแสดงว่าเราก็ไม่ต้องกังวลใครเพราะยังไงเราก็ได้ที่บวย
ผมแข่งตลอด
อืม
คือสุดท้ายคะแนน MVP ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าใครได้ที่ 1 หรือว่าที่ 2 ที่
อ่า
3 คะแนนมันแจก random
อ่า
ใช่สุดท้ายแล้ว
เรามีความสุขเนอะเราอยู่บวยอ่ะ
ต้องมีความสุขครับ ถ้าอยู่หัวแถวมันลุ้นกันเยอะ
อ่าคู่แข่งมันเยอะ
เราลุ้นท้าย ลุ้นท้ายนี่ผมนี่คืออุ้ยคู่แข่งน้อย
อ่ะไอ้คู่แข่งน้อยมีใครบ้าง
<laughs> อย่างพาเวลก็น้อย
ผมละหนึ่งครับ
พาเวลก็น้อย
ผมละหนึ่งครับ
นะ
EP ล่าสุดได้ศูนย์
กับ กาฟิวก็น้อย EP 2เนี่ยกาฟิว
EP ล่าสุดได้ศูนย์
ได้ศูนย์คือ
อ๋อ อ่า
เล่นตั้งนาน
สุ่ม ลำดับคะแนนนี่คือสุ่มมาก ตอนนั้นกาฟิวเข้าลำดับที่แบบ
อ่า
8 ประมาณ 8 ใช่ไหม
แปดประมาณแปด
ได้ 0
เออ
แปดได้ศูนย์คะแนน
คะแนนอะไรเงี้ยรีเข้าสุดท้ายยังได้ 5 คะแนนเลยอะไรเงี้ย
เออ
ทุกอย่าง มัน random อยู่แล้ว
เกิดขึ้นได้
ดูเบนซ์กาฟิลภูมิใจเนอะตำแหน่งบวยอ่ะ
ภูมิใจครับภูมิใจเราต้องภูมิใจครับ เราเต็มที่กับเกมแล้ว แต่ว่าคะแนนมันไม่เอื้อให้เรา
อ่า
ใช่ครับ
แล้วใครมาอันดับหนึ่งที่มันรู้สึกแบบว่ามันมาอยู่นั่นน่ะ
มันมาอยู่นั่นเหรอ
เออ
DrAllySunScreenbodyLotion
ไม่ใช่
อันดับหนึ่งแน่นอน
ครับผม
ไม่ใช่ใครมา
กินบี
ถ้าเป็นจะ
อันดับ
เฟสแล้วก็กินเบบี้
มาอะไรอย่างนี้เหรอ
บีสโนลำดับหนึ่ง
สโน
เออ
อยู่แล้ว
ใครมาอันดับหนึ่งหมายถึงใน
ไม่บอกครับถ้าอันดับหนึ่ง
เราดูแล้วรู้สึกว่า
ทรงเหรอ
เออ
เอาจริงทรงนะพี่นัท
อ่ะพี่นัท
ยังไงก็พี่นัท
เขาเป็นแชมป์เก่านะซีซั่นที่แล้ว
อ่า
แชมป์เก่า
เขาเป็นแชมป์เก่า ปีนี้เขาลุ้นแชมป์อยู่
อ่า
แต่ว่าถ้าเต็งหนึ่งพี่จริง ๆ แล้วอ่ะ น้องภู ผมว่าน้องภูกฤตตินนี่แหละน้องภูภูนี่แหละ
หรอ
อ่า
ผมคิดว่าเขามี skill การขี้โกงของมันเยอะ
แล้วทำไมอ่ะ
<laughs> เขามี skill แบบสามารถแบบ ไปทางไหนก็ได้อะจับทางเขาไม่ค่อยถูกอันเนี้ย
ครับผม
เหมาะสำหรับได้ที่หนึ่งนะผมว่าเหมาะ
มีอะไรจะฝากถึงภูมิไหมว่าเป็นคนขี้โกง
ไม่มีครับ
เออ
โตไปไม่โกงเนาะ
เขาโตแล้ว
โตแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขามีกล้ามแล้ว
โอเค ทำไมรู้อ่ะ
เออ เขาวันนั้นเขาโชว์ทีที่แล้วเขาโชว์แล้ว
อ๋อครับผม
โอเค
แต่ของเราก็คือจะคลองบวยไปเลย
เฮ้ยยังไม่บวยลุ้นบวยพี่ ลุ้นบวยยังไม่บวย
ยังมีอีกหลาย EP ให้แก้มือ
ยังมีอะไรพี่
ยังมีหลาย EP
ไอที่ต่อไปมันจะต้องมีอะไรยังไงอีก
ผมบอก EP ต่อไปอ่ะจะมีภูเขา มีทะเลไปแล้วนะมีภูเขามี
มีภูเขามีวัด
วัดมีโอ้ยมีอะไรอีกอ่ะ มี
มีเยอะอ่ะ
adventure ส่วนใหญ่เนี่ยเราได้ทำทุกอย่างใน EP นี้
ครับ
ติด glam ก็มีติดเขาก็มี
อ่า
อืม
ติดหนี้ก็มี
เออ
<laughs> นะครับก็รอลุ้นนะครับออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับทางช่องวัน31นะครับ
ครับผม สี่ทุ่ม 15 ครับทางช่องวันนะครับ
ครับผม
อ่ะซีรีส์เป็นไงบ้างเราของมาถึงคิวเรายัง
ถึงแล้วครับเราสองคนได้ถ่ายไปแล้วก็ค่อนข้าง
ครับ
soft ๆอยู่สำหรับซีนของเรา
ของเราสองคน
อืมอืม
ยัง soft ๆอยู่
ก็ ยัง soft ๆอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเยอะครับ
ใช่ยังไม่ค่อยหนัก ใช่
ส่วนหลักๆก็จะไปเป็นพวก X Hunter ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่
ใช่
ถ่ายกันเยอะ
ที่อยู่ด้วยกันนักแข่ง
อืมอย่างคู่เรามันจะได้รักกันไหมเพราะว่าหลายคนลุ้นว่า
ก็บอกแล้วไงได้รักกันแต่รักกันวิธีไหนเดี๋ยวว่ากัน
มีนำเสนอมามีเสนอพี่ปีเตอร์ไปไหมว่าอยากเอามาเป็นดีไซน์แบบไหนเพราะว่า ซีซั่นแรกมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ชัดเจน
ถ้าดีไซน์เหรอผมว่าเป็น
อ่า
feel แบบ เพื่อนที่
ไม่เกี่ยวนะห้องเย็นไม่เกี่ยวนะ
อ่ะทำไมอ่ะไม่หารเหรอ
ดีไซน์ไงดีไซน์
อยาก spoil ก็ spoil เลยนะ
ผมคิดว่าเป็นเพื่อนที่ มองตาก็รู้ใจกัน
อ่า
อ่า
ก็อาจจะเหมาะกับทั้งตัวคิมแล้วก็เคนตะก็ได้
อ่าอ่า
ครับ
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เขาเรียกว่า เป็นคนที่ lonely ทั้งคู่
อ่า
มาตัวคนเดียวทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับ character ของเขาทั้งสองคน
ซึ่งมันเป็นเหมือนบทมาที่เราอ่านมาที่เราพูดมาเมื่อกี้
ผมว่าไม่คล้ายนะ <laughs> วันนี้ผมพูดลอยๆ
อ่าจริงๆกับฟิลว่ามันแตกต่างตรงไหน
แตกต่างตรงไหน
กับสิ่งที่เบนพูดเมื่อกี้เหมือนในบทเลย
ไม่หานนะอย่างเงี้ย
<laughs> เอาจริงนะด้วยความซีซั่นหนึ่งอ่ะคือตีกันทั้งคู่นะครับพอกลับมา
ใช่
อารมณ์ของบทอ่ะก็อาจจะไปทางเพื่อนมากกว่าเพราะว่าสองตัวเนี้ยคือไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้สนิทกันไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้อยู่
มีแบบความ
เห็น
ในจักรวาล
ลึกซึ้ง
อัน
เดียวกัน
กันอะไรอย่างเงี้ย
นี้เห็นด้วยใช่ไหมกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้
เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
โอเคโอเค
โอเค
ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบเพื่อนกันเพื่อนสนิทกัน
อันนี้ หาร
หารวมนะ
อั
เพราะเมื่อกี้แยกนี่เห็นรวมแล้ว
<laughs> นนี้เห็นด้วยนะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าความรักอ่ะมีหลายแบบ ความรักมีหลายแบบจะ
จริงจริงจริง
อ่า
รักแบบไหนก็ต้องไปลุ้นเอาครับ
อาจจะรักแบบดุดันก็ได้ใครก็ไปรู้
รักแบบเพื่อนก็ได้รักแบบว่า
ว่า เพราะนี่ก็นักฆ่าไงนี่นักฆ่าผมก็นักแข่งก็อาจจะมีความแบบฮอตฮอตสู้กันก็ได้
คนรู้จักก็ได้ อืม
ให้กาฟิลดีไซน์
อ่า
character เราสองคน
ลอง
ว่าเป็นแบบไหน
อันนี้ผมเป็นเพื่อนแล้วนะอันนี้คุณไปไหนเอา
อ้าว
เอาผมก็ทางเพื่อนไง
โอเค
เออ
อ้าวผมจะไปทางแฟนเหรอ
เอา
ได้เหรอ
ได้นะ ก็ไม่เอาไม่แน่
ไม่บทอะได้เหรอ
<laughs> ก็รอลุ้นแล้วกัน
เออ
ครับผม
อย่างในซีซั่นนี้หลายคนค่อนข้างฟิตคู่เราเป็นยังไงบ้างฟิตหุ่น
ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าภูเขาก็เต็มที่มาก
ครูเหรอ
เขาไปฝึกกับนัททิวเลยนะ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
อ้าวเพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้เหรอ
ใช่เพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้ดิ
อ้าวเพิ่งเห็นผลเหรอ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วอย่างภูนะอย่างคู่เราสองคนเนี่ยอย่างตัวของเคนตะเองเนี่ยเขาเป็นนักฆ่าเหรอเขาต้อง
อืม
อืม
มีความ firm ขึ้นแต่ตรงนี้กาฟิลก็ค่อนข้างที่จะกิน
ครับผม
clean มากๆขึ้นนะ
ใช่ช่วงนี้ก็กินคลีนออกกำลังกายหนักครับผมเสียเงินไปเยอะ
ใช่ ใช่ นะ
<laughs> นะฮะ
อย่างผมก็เขาเรียกว่า
ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไหม
กิน
อย่างเดียว
กินให้เยอะขึ้นเพราะว่า
อ๋อร่างกายต้องการโปรตีน
ใช่ต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเนื้อ
นะฮะ
อ่ะ
สัตว์แบบนี้ชอบเลย
อ่ะแล้วฟิตไหม
ฟิตครับ
ออกกำลังกายยังไงบ้างสำหรับเบนต้องปั้นหุ่นยังไง
ออกกำลังกายเหรอโอ้ยไปบอยเจนี่ได้ออกทุกวันครับ
เออ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยผมว่าได้ทุกส่วนสำหรับผม
อ่า
แม้แต่วันนั้นคุณไปเตะบอล
ใช่ครับ อ่า
ไปเตะบอลเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเตะบอลมา
ที่จริงเบนอยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลมา
อะไรนะครับ
อยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลมา
ร่างทอง ความเป็นจริงแล้วนะอยากเป็นสักครั้งหนึ่งอยากทำให้ได้แบบนั้น
เอาความเป็นจริงว่ะ อ่าตั้งเป้ามากี่เดือนหรือว่ากี่ปี
ตั้งเป้าเหรอเอาแล้วทุกคนคาดหวังแล้วตั้งเป้า
อ่า
ในปีนี้แล้วกันจะทำให้ได้
โอ้ยมันเป็นผู้ชายมันต้องระบุไปเลย
ระบุไปเลยเหรอก็ระบุแล้วไงผู้ชายปีนี้
เออ ปีนี้มันโหไม่ได้มันเพิ่งต้นปีกุมภาเลยตั้ง
เอาไตรมาสไหนไตรมาส
ไตรมาสที่สี่ไม่เกิน
ปลายปีแล้ว
เอ้า <laughs> ผู้ชายเราต้องพูดเราทำให้ได้
อ่า
มันถ่ายจบไปแล้วนะพี่
ไตรมาสที่สี่ไง
ไม่แต่มาที่สี่มันออนจบแล้วมั้ง
เพิ่ง on
<laughs>
ไม่ใช่ฉัน
on แล้ว on อยู่ on อยู่
on อยู่อยู่
ตอนนั้น fan meet แล้วไง
อ่า
อ่า
ตอนนั้น fan meet แล้ว
ไตรมาสที่สี่ได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่ fan meet
และไตรมาสสองไตรมาสสามเราไปทำอะไรทำไมไม่เห็น
practice อยู่
อ่าอย่าง
พัฒนาตัวเองอยู่ในเรื่องของรูปร่าง
อ่า อ่า
เพราะเราเป็นคนตัวเล็กไงอาจจะต้องใช้เวลา
ซึ่งที่เราพัฒนาเราจะได้เห็นในซีรีส์ไหมหรือว่าไปเห็นใน
ไม่หายนะ
fan meet เลย
fan meeting ครับนี่พูดอยู่
อ๋อแต่ในซีรีส์ไม่เห็น
<laughs> ในซีนี่อาจจะได้เห็นแรมแรม
เออกาฟิลมีอะไรจะเสริมไหม เราไม่เราเสริมเขาหน่อยไหมว่าทำไมมันจะไม่ได้เห็นในซีรีส์
เอาจริงๆนะ
เอารอดูเอาถ้าได้เห็นก็ไปทาง love scene แล้วนะ
อ้าวก็ต้องอยู่แล้วไง NC ไง
มันก็อาจจะเห็นแบบว่าบ๊อบบ๊อบแบมแบมครับบ๊อบบ๊อบแบมแบม
อ่า
เป็นสิ่งที่มองเห็นแต่จับต้องไม่ได้เหรอ
มี ใช
เป็นวิญญาณเหรอ
่ จับต้องไม่ได้คือมันบอกไม่ได้จริงๆถ้าดูในช่องวันเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะเห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมแต่
อ่า
อ่า
อาจจะต้องไปดูแบบว่าเวอร์ชันเต็มๆ
อ่ารอดูแล้วกัน
รอดูรอดู
อย่างนี้ถ้าคนเขาตั้งตารอเบนจะยังไง
ตั้งหน้าเลยครับผม
เออ
ไม่ต้องตั้งตาอย่างเดียวตั้งหน้ารอ
ท้าทายนะ
นะ
มันอยู่ใน YouTube นะ
และ
ดิจิตอล
ผมสัญญาว่าไตรมาสที่สี่
ครับ
ปีด้วยระบุด้วย
ไตรมาสที่สี่ปี 2568 คศแล้วกัน
พูดให้มันเต็มปาก เอ้า
เอา
มึงไม่ตีพศ2568
พันกว่าปี โอเคครับ
ไตรมาสที่สี่
ไตรมาสที่สี่เจอแน่
เจออะไร
เจอผมไง
กาฟิลคิดว่าเขาพูดเชื่อถือได้มาจากหลังที่เรารู้จักเขามาเกือบ 2 ปีเนี่ย
เชื่อได้เอ้า
เอาเขาก็
ไม่ 2 ปีก็ปีเดียว โหพี่นับยังไงเนี่ย
เออเชื่อถือเขาได้ไหม
ไม่เชื่อได้เชื่อได้เอาจริงๆนะเขาเห็นเขาพูดเล่นแบบเนี้ยคือเขาก็เป็นคนจริงจังอยู่อะไร
ครับทำจริง
เออแล้วทำไมเราไม่ทำพร้อมเพื่อนไปเลยอะในเมื่อ
เงี้ยครับ
นะ
เพื่อนเขาไปแล้วอะ
เพื่อนทุกคนทำ
เออ
ผมก็ทำ
อ่า
ใช่เพื่อนทำเยอะไงเราก็ทำเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่า อ่ามีถามกาฟิลมาเพราะว่าเขาบิวมาแบบนี้เหมือนในรูปโปสเตอร์นี่ดูเห็นไหม
ใช่ครับ ไหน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 
นี่คาดหวังว่าจะใส่ชุดนี้กันมานะเนี่ย
อ้าว
เอา
เออ
ไม่บอกล่ะ
อ้าว
อ้าว
พักแป๊บนึงเปลี่ยน พี่ไม่ติด
<laughs> ไม่ดีนะฮะ
เออมีแบ่งปันให้เขากิน
ครับผม
clean ด้วยมั้ยกาฟิล
เอาจริงๆก็ชวนเขากินตลอดเพราะว่าไปกองเนี่ยเราก็จะสั่งแบบว่าไข่ต้มตลอด
เอาเขา ไม่ใช่แค่กาฟิลทุกคน
อืม
กิน clean ทั้งนั้นกอง Pit Babe
ครับผม
เบนซ์ล่ะ
กินเกลี้ยง
ไข่ต้ม กินเกลี้ยงเลย clean ไม่เหลืออันนี้
กินเกลี้ยง
อ๋อก็คือเป็นคนเก็บ
clean รายละเอียด
อืม
เออ
จริงไม่เชื่ออีกละ
อ่ะไม่เชื่อได้ไงหน้าเราดูแบบ
เชื่อปะเนี่ย โอ้โห กาฟิลพูดเลยกาฟิล
เออ แสดงว่าเราก็กิน clean เหมือนกันยืนยันตรงนี้
จริงเอากาฟิลพูด
กินกินกินครับกินกิน กิน
แน่น
กิน
เบนไม่เชื่อตัวเองเลยเนี่ย
เอาจริงกินจริง
กินกิน
หรือเราช่วยเขาบิวบ้างไหมกับฟิวช่วยเขา
บิวแล้ว
มีการแนะนำ
บิวไหม
บิวกิน
บิวยังไงนะฮะ
ไหมว่าต้องเพิ่มตรงไหน
บิวแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเห็นหุ่นเขามาแล้วไงเราต้องแบบ
เออ
เพิ่มตรงนั้นขยับตรงนี้
เออบิวนิดนึง
โอ้ผมยังใช้เทรนเนอร์อยู่เลยพี่
เออเราก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไง
อ่า
ให้กาฟิลเป็นเทรนเนอร์ให้เบน
เอาจริงๆเรื่องนี้คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้บิวเพราะว่ามันต้องเฉพาะคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีแบบว่าชวนกินคลีนมากกว่า
ใช่ใช่บิวผิดถ้าบิวผิดจุดนี้โอ้ยบางทีแย่เลยละพี่บางทีมันไปโตตรงอื่นเนี่ยมันยากเลย
อ่าอ่า
ตรงไหนเราเน้นตรงไหนบ้างเราเน้นตรงไหนว่ามันต้องบิว
สมมติก้อนท้องมันโตข้างล่างอย่างเดียวมันไม่ได้
หกนะหก
ครับ
ข้างบนไม่ใช่ ข้างต้องโตข้างบนบ้างมันต้องเกิดการสมดุลระหว่างร่างกายด้วย
เออ แก้มเราแก้มเราแก้มเราต้องเน้น
แก้มเราต้อง จอลายต้องขึ้น <laughs> แก้มเราต้องจอลายต้องขึ้น
เออ
นะครับ พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะสุดท้ายแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่
สุดท้ายนะครับขอฝากด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยฝากตอนหลังเอาที่ก่อนซีรีส์ได้ดูเมื่อไหร่
ครับ อ่ะ
ก็
กลางปีเนี่ยหลังบอยเจอนี่
หลังบอยเจอร์นี่จบครับ หลังบอยเจอร์นี่จบได้ดูแน่นอนครับ
เมษานี้
ประมาณเมษาครับ
ครับผม
ได้ดู Pit Babe
ใช่ครับ
Pit Babe แน่นอนครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ากำลัง on อยู่
กำลัง on อะไร
ปลายปี
สิ้นปีไปเป็นนี่แล้วไง แฟนมีแล้วไง
ใช่ไหม อ่ะดู
สิ้นปี กลางเดือนเมษาอาจจะว่าปลายสิ้นเดือนหลังจบ Boy Journey เลยคุณได้ดูแน่นอน
ต้นพฤษภาได้ดู Pit Babe
ครับผม
ธันวาได้ดูซิกแพคเบนซ์
เอา
เอา
อ่ะ
ซูมหน้าครับ จะได้รู้ไงว่าพี่เป็นคนผมจะทำให้ดู
กาฟิลเป็นพยานให้พี่
ครับ
ทุกคนเป็นพยานไตรมาสที่
4
ทำอะไรนะครับ
สี่
พุทธศักราช2568
พุทธศักราชด้วย
ใช
อ๋อโอเคร่างทองนะครับ
่
ร่างทองร่างทอง
อ่ะสุดท้ายฝาก ผลิตภัณฑ์ที่ถือในมือกลิ่นเฉพาะตัว
ทำไม่ได้ ครับผมขอฝากนะครับ DrAllySunScreenbodyLotion นะครับทั้ง2กลิ่นด้วยนะครับกลิ่น
ครับ
Be Fresh ครับ
แล้วก็กลิ่น Baby Snow นะครับ
นะครับเราสองคนก็ใช้อยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับรับรองว่าดีต่อผิวหน้า
ครับผม ครับผมผิวกายนะครับผิวกาย
ของคุณแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆหรือว่าคนที่ทำงานใน indoor ก็ตามนะครับใครที่เจอแสงแดดอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถช่วยได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อินเสิร์ตจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ